สามข้อครับที่ต้องระวังครับหรือต้องเตือนเลยนะฮะเมื่อน้องๆเรียน ONLINE ที่โรงเรียนครับสามข้อนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเมื่อน้องๆต้องเรียน ONLINE ในช่วงโควิดอยู่ของที่โรงเรียนโรงเรียนก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเรียน ONLINE สามข้อนี้ครับจึงอยากเตือนผู้ปกครองให้ ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือข้อที่หนึ่งนั่นก็คือการติดโทรศัพท์ของลูกหลานเรานะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือต้องเอ่อใช้ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กมือถือในการเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งเร้าตัวดีเลยนะครับเป็นสิ่งเร้าที่ว่าโอ้มันเป็นใกล้ชิดมันสามารถเออกดออกไปปุ่มเดียวปุ๊บเข้าดู YouTube ได้เลยนะครับผู้ปกครองไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเปรบแผลเดียวมันเข้าเล่นเกม <laughs> นัดคุยกันเร็วเลยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นถ้าสมมุติถ้าไม่เรียน ONLINE เนี่ยเด็กๆก็สามารถเข้าถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น จริงๆตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังมากนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นเกมถือว่าดีไหมมันก็ดีได้ครับเพราะว่าถ้าเป็นการพักผ่อนเป็นการ relax แต่ถ้าเกิดติดเยอะมากเกินไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้การเรียนนั้นเสียได้ง่ายนะครับก็จะ ผู้ปกครองก็จะกลายมาเป็นกังวลอีกนะครับถ้าเด็กเล็กๆก็จะมีปัญหาเรื่องของด้านอารมณ์อีกนะครับเพราะฉะนั้นเด็กเล็กมากๆนะครับก็ควรจะเล่นไม่เกินวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้คุณหมอเป็นคนยืนยันนะครับมีงานวิจัยพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วเด็กเล็กมากไม่ควรเกินหนึ่งชั่วโมงต่อวันนะครับหรือว่าหกสิบนาทีนั่นเอง